ทักทายสมาชิกนะครับเราอยู่ในสนาม สวนสาธารณะสาทรนะครับเป็นสนามหนึ่งนะครับ ที่หันหลังมาเป็นเฮียเล็กคาแคร์นะครับคู่กับชาไต้หวันนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นเจ้าต้นพม่าหรือต้นสาทรนะครับจับคู่กับป๋าชาตินะครับ ป๋าชาติ แลกข้ามหัวแปรกับเฮียเล็กคาแคร์นะครับ ตัวยกหลุนแปรลูกสองเท่านั้นเกมสิบสองไม่มีดิวนะครับ เอาเปิดเอายกขึ้นมาเฮียเรียกว่าไงปากเขาให้โอ้โห เอาอย่าบังกล้องครับอย่าบังกล้อง โอ้ยใครจะบังกล้อง เอาเปิด เอายกเอาเฮียเรียกว่าไงปากเขาให้เอาเจ้าต้นเกี่ยวยกขึ้นมาป๋าชาติว่าไงเอามงมาเจ้า ชาเกี่ยวเฮียเล็กว่าไงเอามงไปเจ้าต้นเกี่ยวติดโอ้โหเจ้าต้นยกเข้ามาป๋าชาติมาเรียบร้อยโอ้โหทักทายคุณวิรัตวงศรีพรมนะครับเราอยู่ที่สนามสวนสาธารณะสาทร เอาเปิด เสียแล้วครับโอ้โห สามหนึ่งนะครับป๋าชาตินำสามหนึ่งนะครับ เฮียเล็กเปิดเอาเปิด เอายกป๋าชาติมงมาเรียบร้อยโอ้โหขึ้นนำไปสี่หนึ่งนะครับเผลอแป๊บเดียว ทักทายทั้งยี่สิบครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ เอานะครับ เจ้าชาเปิดเฮียเล็กมงไปโดนเกี่ยวเจ้าต้นโอ้ย มีสองสนามนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ ดูนะครับ ฝั่งโน้นก็มีนะครับเลยไม่รู้จะเลือกถ่ายสนามสนามไหนนะครับ ก็เอานะครับเนี่ยเลือกถ่ายฝั่งโน้นก็ไม่ไม่ได้ อ้าวกลับมาเท่าที่เดิมนะครับ มาสู่เกมการแข่งขันต่อนะสนามหนึ่งนะครับ เป็นเฮียเล็กคาแคร์กับชาไต้หวันนะครับ แต้มยังตามนะครับ สองต่อสี่เอาเซอร์ไปป๋าชาติเปิดหัวเจ้าต้นยกขึ้นมาป๋าชาติโมงมาโอ้โหโมงนี่เอาทักทายคุณบุญทวีนะครับบุญทวียวนโอสถนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินบัวขาวนะครับ เอาเปิดเอายกเฮียเล็กแก้ไขว่าไงเอาโมงหยอดไปโอ้เอาติดเอายกเข้ามาป๋าชาติโมงหยอดมาโอ้โหเรียบร้อยดี เจ้าต้นพม่านี่ถือว่าเร็วนะครับ ขึ้นนำไปแล้วครับเอาเฮียเล็กเปิดหัวเจ้าชายกขึ้นไปเอายกล้นเจ้าต้นเปิดเจ้าต้นยกป๋าชาติโมงมาโดนเกี่ยว เจ้าชายกค่อยไหมเอายกล้นเจ้าต้นเปิดเอาเรียบร้อยเปิดเปิดลูกแรกเสียนะครับตัวยกต้องล้นลูกสองเท่านั้น นี่นะครับเหลี่ยมตะกร้อสายชิงเงินรางวัลนะครับตกลงกันที่ว่ายกล้นไม่ได้ยกนอกจากลูกที่สองล้นแปรเท่านั้นนะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟออกนะครับ เอาทักทายป๋าเติมศักดิ์นะครับอยู่มุมไหนเอ่ย ป๋าเติมศักดิ์อยู่มุมไหนเห็นแต่เจ้าตังอยู่แถวแถวสนามนะครับ ทักทายป๋าแหวนด้วยนะครับ เอาเอาโหเสียแล้วนะครับโอ้ โหนั่งพิงเสาทางด่วนเสาสะพานนะครับป๋าแหวง สบายเลย หก ต่อ สองนะครับ เอาเฮียเรียกว่าไงเอายกหล้นนะครับ ป๋าชาติว่าไงปักเขาให้โดนเกี่ยวยกเฮียเรียกว่าไงเอายกล้นอีกแล้ว ป๋าชาติว่าไงเอาป๋าชาติเอา ป๋าชาติถือว่าดีนะครับ สะกิดหัวเบาๆนะครับลงนะครับแต้มขึ้นนำไปอีกเป็นเจ็ดสอง เอาเปลี่ยนข้างเลยนะครับ แอดมินร้อนนะครับจะถอดเสื้อก่อนนะครับตอนนี้ มงดีนะครับป๋าชาติโอ้โหเอาทักทายพี่บานนะครับชนะสี่คุณน้ำเที่ยงนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันยาวๆที่สนามสวนสาธารณะสาทรนะครับ เจ้าชาเปิดเฮียเล็กมงมาเจ้าต้นเกี่ยวติด เอาอยู่โอ้ยยกไม่ได้นะครับเกี่ยวไปติดเน็ต แต่ป๋าชาติกับเจ้าต้นมาม่ายังนำอยู่นะครับ เฮียเล็กเสิร์ฟมาสองต่อเจ็ดนะครับเอาป๋าชาติเปิดหัวเอาเจ้าต้นยกเข้าไปป๋าชาติว่าไงเอามงไปโดนเกี่ยวเจ้าชาโอ้โหออกหลังสนามไปแล้ว ถือว่าวันนี้ เจ้าต้นพม่ามาดีนะครับแท็กซี่ก็มาดีนะครับวันนี้ เอายกเข้ามาว่าไงป๋าโอ้โหยกล้นเอาป๋าชาติมงไปเจ้าชาเปิดหัวเอายกเอาเฮียเล็กว่าไงมงมาป๋าชาติเปิดหัว เอาป๋าเล็กว่าไงมงมาเจ้าต้นเปิด โอ้โห เกือบดีนะครับป๋าชาติเกือบแก้ไขได้ เอาเฮียเล็กเสิร์ฟมา ออก เอาทักทายทั้งยี่สิบท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินบัวขาวนะครับ เฮียเรียกว่าไงมองมาเจ้าต้นเกี่ยวเอายกป๋าชาติว่าไงมองไป เจ้าชายกเข้ามาเฮียเรียกว่าไงมองมาเรียบร้อยโอ้โห ห่างกันห้าแต้มนะครับ เจ้าต้นเปิดเจ้าต้นยกป๋าชาติมงยอดเรียบร้อยโอ้โหเก๋าเกมนะครับป๋าชาตินี่ครับ ไหนมะพร้าวขึ้นไปปีนมะพร้าวนั้นหมดยัง เอาไปปีนมะพร้าวเหรอได้กี่ลูก เอาเปิดหัวเอาโอ้โห แต้มยังตามอยู่นะครับ สองเจ็ดนะครับ ป๋าเล็กเสิร์ฟมาป๋าชาติเปิดเจ้าต้นยกเข้าไปป๋าชาติมงไปโดนเกี่ยวเจ้าตะเจ้าชาเฮียเล็กมงหยอดมาป๋าชาติเปิดเจ้าต้นยกเข้าไปป๋าชาติมงไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อยโอ้โห เหนียวจริงๆป๋าชาติสงสัยไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วเนี่ยมงมาลูกไหนโดนเกี่ยวนะครับไม่โดนเกี่ยวเจ้าต้นก็โดนเกี่ยว ป๋าชาติเอาเฮียเล็กเปิดเจ้าชายกเข้าไปเฮียเล็กว่าไงเอามงมาเจ้าต้นเปิด ป๋าชาติมงหยอดโดนเกี่ยวเจ้าชาเจ้าชายกเข้ามาเฮียเล็กว่าไงเอายกล้น เอาเรียบร้อยไหมยัง เจ้าชายกเข้ามาใหม่เฮียเล็กมงมาโดนหัวโอ้โห เจ้าต้นจะเข้าไปช่วยนะครับโดนหัวป๋าชาติ มากลางกลางสนามเจ้าต้นไล่เข้ามาตามไม่ได้ ถือว่าเสียจังหวะนะครับที่จะเปิด จะเปิดลูกให้ป๋าชาติ สองเจ็ดนะครับเอาเสิร์ฟมาเจ้าต้นเปิดเอายกเข้าไปใหม่ เอามงเอามงไม่ถึงนะครับยกล้นเฮียเรียกว่าไงปักเขาให้โอ้โหเพิ่งจะได้มาอีกหนึ่งแต้มเป็นสามเจ็ด สามต่อเจ็ดนะครับเอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟดีด้วยเอาแล้วได้มาอีกหนึ่งแต้มเป็นสี่เจ็ด ไล่มากระชั้นชิดแล้วนะครับเป็นสี่เจ็ด เอาเปิดป๋าชาติมงหยอดเฮียเล็กเปิดเจ้าชายกเข้าไปเฮียเล็กว่าไงปักหยอดเหมือนกันโดนเกี่ยวเจ้าต้นเจ้าต้นยกเข้ามาเฮียชาติมงหยอดเหมือนกันเรียบร้อย โอ้โหถือว่าหยอดดีนะครับป๋าชาติ เหนียวก็เหนียวไม่ได้อาบน้ำมาเป็นอาทิตย์แล้วครับตั้งแต่สงกรานต์ เจ็ดสี่นะครับเอาเสือไปเจ้าชาเปิดเจ้าชายกเข้ามาเฮียเล็กว่าไงมงมาโดนเกี่ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สี่เจ็ดเอาป๋าชาติเปิด เจ้าต้นยกเข้าไปป๋าชาติเอายกล้น เจ้าชายกเข้ามาเฮียเล็กว่าไงปักเขาให้ได้อีกหนึ่งแต้มเป็นห้าเจ็ดโอ้โห ไล่มาสามแต้มนะครับ เอาเปิด เอายกป๋าชาติมงไว้โดนเกี่ยวเจ้าชา เอาชายกเข้ามาเฮียเล็กว่าไงหยอดมาโอ้โหโดนเกี่ยวเจ้าต้นอีก ป๋าชาติมงไปโดนเกี่ยวโอ้โห ทักทายนายฉัตรแก้วสิงห์มาศนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่อยู่ในเกมการแข่งขันในเพจ ตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินบัวขาวนะครับเอาเสือไป เอาเปิด เจ้าชายกขึ้นมาเฮียเล็กว่าไงยอดไม่ยอดเจ้าต้นเปิดได้ เอามวงไปโดนเกี่ยวยก โอ้โหเรียบร้อยแล้วเฮียเล็กไม่รู้จะทำยังไง แปดต่อห้านะครับเอาเปิด เอายกเอาเฮียเล็กว่าไงมงมาโดนเข่าเจ้าต้นเจ้าต้นยกเข้าไปป๋าชาติมงไปโดนเฮียเล็กเกี่ยวติด เอามงมา ห้าต่อแปดนะครับ เอาเปิด ยกป๋าชาติมงไปโดนเข่าเจ้าชายกมงมาเรียบร้อยโอ้โหเอาหกต่อแปดแล้วครับตอนนี้ ไผนำไผนำ บ้าบ่ ทักทายเจ้าชีโร่นะครับ หกต่อแปดเอาเฮียเล็กเสิร์ฟมาป๋าชาติเปิดหัวเจ้าต้นยกเข้าไปป๋าชาติว่าไงมงไปหาเฮียเล็กเรียบร้อยดีโอ้โห เอาเสิร์ฟเฮียเล็กเปิดเอาเจ้าชายกเข้ามาเฮียเล็กว่าไงมงมาโอ้โหมงไม่ข้าม เอาแล้วครับ แต้มของป๋าชาติขึ้นมาอีกหนึ่งแต้ม เป็นเก้าต่อหกห่างสามแต้มนะครับ เอาเสือไปเฮียเล็กเปิด เจ้าชายกเฮียเล็กว่าไงเอามงมาข้างหลังเจ้าต้นเปิดเจ้าต้นยกเอายกล้นเจ้าชาเปิดเจ้าชายกเฮียเล็กว่าไงเอายกล้นเหมือนกัน อยู่ที่ป๋าชาติมงไป เรียบร้อย สิบ ต่อหกแล้วนะครับ เอาเสิร์ฟโอ้เสิร์ฟไม่ข้าม หกต่อสิบนะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอายกป๋าชาติว่าไงเอามงยอดเรียบร้อยโอ้โห
ไอ้โมงใช้วิชาอย่างเดียวเลยเว้ย
ป๋าชาติป๋าชาติเดี๋ยวให้แรกข้ามกับป๋านงนะตามไปด้วยนะ เอาทักทายกระติบน้อยพระรามสองนะครับเราอยู่ที่สาทรนะครับ อย่าเรียกว่าไงเอามงยอดโอ้โหป๋าชาติเปิดได้เจ้าต้นยกเข้าไปป๋าชาติเอายกล้นนะครับ อย่าเรียกว่าไงมงเจ้าต้นเกี่ยวติด เอายกเข้ามาป๋าชาติมงหยอดเรียบร้อย
ก็ต้องใส่พิซซ่าแหละพิซซ่าต้องแก้ไขสถานการณ์
ขึ้นแท่นนะครับป๋าชาติกับเจ้าต้นสาทรนะครับ ขึ้นนำไปที่สิบเอ็ดต่อหกเม็ดเดียวเกมนะครับ เปิด เอายก ยกล้นนะครับจบเกมไม่จบเกมอยู่ที่ป๋าชาติหยอดยังมงมาป๋าชาติเปิดหลังเท้าโอ้โห เอาเปิด ป๋าชาติมงหยอด ชายกเข้าไปเฮียเรียกว่าไงมงมาโอ้โห ได้แต้มมาอีกหนึ่งแต้มเป็นเจ็ดต่อสิบเอ็ด เอาเสือเปิดหัว เอายกป๋าชาติปักเขาให้โดนเกี่ยวโอ้โห เกมไม่เกม อย่าเรียกเปิดหัวเจ้าชายกขึ้นมาอย่าเรียกมงมาเจ้าต้นเปิด เอายกเข้าไปอยู่ที่ป๋าชาติว่าไงปักเขาให้โอ้โหบ่วงไม่ข้ามอีก ยังไม่เกม ป๋าชาติเปิดเอายก ป๋าชาติมงไปโดนเกี่ยวเจ้าชาเจ้าชายกเข้ามาเฮียเล็กมงมาโดนเกี่ยวเจ้าต้นเจ้าต้นยกเข้าไป ป๋าชาติมงไปโดนเกี่ยวเจ้าโอ้โหว่าไงเฮียเล็กว่าไงเอามงมาข้างหลังเจ้าต้นเปิดหัวเอายกเข้าไป ป๋าชาติมง เรียบร้อย เกมไม่เกมนะครับอย่าเรียกเปิดเจ้าชายยกเข้าไป เอามงมา จบเกมป๋าชาติกับเจ้าต้นพม่า เอาชนะเฮียเล็กไปได้สิบสองต่อ หกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับเป็นป๋าหมานเสิร์ฟ ป๋าหมานสนามสองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ